ได้เจอกันเชียว ถ้าเจอกันนะทุเรียนแย่แน่เลยนะครับ บางฝ่ายก็บอกว่า สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพามาดูทุเรียนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่มี กระแส จากหลายๆส่วนหลายฝ่ายแล้วว่า บางส่วนบางฝ่ายก็ว่า ขี้วัวกับทุเรียนนี่ อย่าได้เจอกันเชียว ถ้าเจอกันนะทุเรียนแย่แน่เลยนะครับ บางฝ่ายก็บอกว่า ทุเรียนกับขี้วัวนี่เข้ากันดี รับรองถ้ามาเจอกันรับรองรุ่งเรืองทั้งสองฝ่ายว่างั้นนะครับ ผมก็เลย พามาดูของผมเหมือนกันครับ เพราะว่า ผมก็ใส่ขี้วัวเหมือนกันทุเรียนผมนี่นะครับ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นขี้วัวขี้หมูขี้ไก่อะไรแล้วครับ แต่ว่าเผอิญ แถวๆนี้ ขี้วัวมันหาง่ายสุดนะครับ ก็มีมาขาย ขี้วัวแห้งใส่กระสอบปุ๋ยเนี่ยนะครับ ผมก็ จัดเลยนะครับ ใช้ขี้วัวนั่นแหละ อย่างที่ เคยถ่ายให้ดูในคลิปที่การใส่ปุ๋ยของผมนั่นนะครับ ก็เป็นขี้วัวนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ไปแล้วเมื่อตอนต้นเดือนที่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไง มันเป็นอย่างไหนนะครับ อย่างที่เขาว่าทีแรกว่าเจอกันแล้วแย่ หรือว่าเจอกันแล้วรุ่งเรืองนะครับ มาดูของผมเลยนะครับ จะพาไปพิสูจน์ดูว่า มันเป็นยังไงกันแน่ ไอ้ทุเรียนกับขี้วัวนี่นะครับ อันนี้ผมจะพามาดูต้นแรกเลยนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะดูหลายรอบแล้วนะครับ ต้น เด่นตายของผมเนี่ยนะครับ นี่ฮะ ก้านยาวเด่นตายอายุ3 ปีเนี่ยนะครับ ที่ว่า มันนำท่าจะไม่รอดล่อแร่ล่อแร่ เหลืออยู่แค่ตอเขยแค่นี้ครับ ตายไปแล้วเหลืออยู่แค่นี้เนี่ยต้นเดิมมัน แล้วผมก็เอา รากมาเสริมให้นี่ครับนี่2 3เนี่ย ต้นนี้ผมก็ขี้วัวเหมือนกันครับ ใส่ขี้วัวเห็นไหมฮะนี่ ใส่ขี้วัวเห็นไหมครับขี้วัวอยู่นี่ วิธีใส่ก็ไม่ยากครับ ก็เอาขี้วัวแห้งนี่ครับ แกะมาจากถุงปุ๋ยเลยนะครับ ที่เขาใส่มานั่นแหละ แล้วก็โรยเลยครับ ใส่ไปเลยเนี่ย ผมไม่ได้กะจำนวน แต่ดูแล้ว ถ้าต้นเล็กก็อย่าใส่มากนะ ของผมนี่มัน3 ปีแล้ว ผมดูแล้วต้นนี้ผมก็ใส่ไปประมาณสัก3 กิโล4 กิโลประมาณนี้ครับ รอบๆเนี่ย นี่ครับ นู่นราก อันนี้ต้นอยู่นู่นนะครับ ก็ใส่ นะครับ ก็ใส่ห่างๆหน่อยก็ประมาณสักคืบนึงห่างจากต้นมา นะครับรอบไปใส่ไปรอบเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ รอบต้นนะครับ ทีแรกใส่แล้วใบไม้อยู่ข้างบน ปิดใบไม้บางก็ใส่หรือจะใส่ในดินเลยก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่า บางช่วงมันไม่มีใบไม้ผมก็ใส่ไปในดินเลยใส่วางบนดินไปนะครับแต่นี่ฝนมันตกแล้วใบไม้มันร่วงมาปิดให้มันก็เลยอยู่ข้างล่างข้างบนบ้างนะครับ นี่นะครับลูกนี้ก็มีแต่ว่าค่อนข้างจะเหลือน้อยสลายไปหมด ก็ ที่จำเป็นต้องใส่ให้มันห่างต้นหน่อยนะครับเพราะว่า เจ้าขี้วัวที่เอามาใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังไม่ย่อยสลายนะครับพอตอนย่อยสลายมันจะเกิดความร้อนนะครับ มันก็อาจจะไปทำลาย ระบบราก บางส่วนได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใส่ให้ห่างหน่อยแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆก็คงไม่เป็นไร ถ้าต้นใหญ่มากก็ไม่น่าจะมีผลเลยมากแต่นี่มันยังเล็กอยู่ของผมต้นไม่ใหญ่ มันอ่อนแอนะพูดง่ายๆก็ ใส่ให้ห่างไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใส่ให้ห่างไว้ก่อน เพราะยังไงเสียเมื่อย่อยสลายแล้ว มันก็จะละลายกลายเป็นน้ำละลายกับน้ำนะครับเข้าไป ที่รากเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทุเรียนมันก็จะ ยืดรากมาหาอาหารก็จะมาเจอเองนะครับ ต้นนี้ผมก็ใส่มาแต่แรกแล้วครับ อันนี้ใส่ครั้งสุดท้ายมาตอนต้นเดือนที่แล้วนะครับ ที่ถ่ายให้ดูเป็นนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูว่าเป็นยังไงครับต้นมัน นี่ครับไงครับแตกยอดสวยงามครับยาวบืดเลย เห็นไหมครับ กิ่งยาวมากนะครับ หนัก จนตั้งขึ้นไม่ได้ต้องหัวทิ่มลงมาเนี่ยครับถ่วงลงมาเพราะมันหนักยาว นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ แตกมาจาก ไอ้ตอที่เหลืออยู่ทำท่าจะไม่รอดนะครับยาวมากใหญ่ ไปดูส่วนอื่น อันนี้กันครับอันนี้ก็แตกยอดสวยงามเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็แตกใหม่แล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับยาววืดเหมือนกัน กิ่งนี้ก็ยาว นะครับ อันนี้ก็ขึ้นใหม่ แล้วดูลักษณะใบเป็นไงครับเป็นมันเขียวสดนะครับ นี่โคนก็ ข้างในก็แตกครับเนี่ยแตกมาใหม่หมดนะครับนี่ ต้นก็แตกยอดเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้กิ่งที่ข้างในก็แตกอีกนะครับ แตกกิ่ง ครับดูต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ไปดูต้นต่อไป ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะขี้วัว นี่ต้นค่อนข้างเล็กกว่าต้นเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะเพราะเพิ่งปลูกไปนะครับ ปลูกไปเมื่อ ฤดูฝนที่แล้วนะครับ ก็ผ่านไป6 เดือนแล้วต้นนี้ปลูกที่หลังนะครับคือขี้วัวที่ใส่นะครับเนี่ย ในขี้วัวกองไว้เนี่ยครับอันนี้ไม่ได้ใส่บนใบไม้นะครับกองกระดินเลย นะครับ ช่วงนั้นยังหาไม่ได้เอาใบไม้มาใส่จะใส่ พอดีใส่ต้นอื่นก็เลยลวดเลยครับเนี่ย นี่ต้น ก็ห่างออกมาสักคืบหนึ่งครับอันนี้มีส่วนกระเด็นเข้าไปใกล้โคนเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ครับ นี่อีกบนหญ้าในหญ้าเนี่ยครับ นี่พอดีผมตัดกิ่งมะม่วงก็เลยมาปิด มาวางไว้มันก็เลยปิดทับไปเนี่ย เห็นไหมครับขี้วัวตรงนั้นนะครับ ด้านนู้นก็เหมือนกันครับเนี่ย ใส่ทั่วไปนะครับ แต่ต้นนี้โคนไม่มีหญ้าดินธรรมดา ยังไม่ได้ปิดอะไรเลย นะครับก็มาดูครับเป็นไง มาดูผลนะครับ หลังจากใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ ก็ใส่มา2 ครั้งนะครั้งแรกก็ เมื่อ3-4 เดือนก่อนนู้นนะครับจนมันสลายไปหมดแล้ว แล้วอันนี้ที่เห็นอยู่ในรูปนี้คือเพิ่งใส่เมื่อตอนต้นเดือนที่แล้วนะ เดือนที่แล้วฮะเนี่ย ดูครับเป็นไงครับต้นมัน นี่ใบครับ นี่ยอดแตกใหม่ครับ เห็นไหมครับกำลังแตกมาเต็มเลย ตามซอกตามอะไรแตกหมดครับ นี่แตกอ่อนมาแตกอ่อนมาแตกที่โคนขึ้นมาอีกครับเนี่ย นี่กิ่งหนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็ที่โคนกำลังแตกยอดมาอีกครับเนี่ย นี่ก็แตกครับนี่เห็นไหมครับ ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนเดิมที่ผมเสริมรากไว้นะครับ นี่ครับรอยเสริมอยู่นี่รอยที่มาติดนี่ต้นเดิมอยู่ อันนี้ต้นตอที่เพาะเมล็ด นะครับ ก็มาดู เหมือนกันครับนี่ขี้วัวอยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่อยู่ในหญ้าเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยทั่วไปนะครับ คือที่สำคัญที่ผม ทำก็คือผมไม่ได้ถางหญ้าออกครับปล่อยโคนให้หญ้าขึ้นอย่างนี้นะปกติมันคุมไว้ นี่ใบไม้มันสลายไปหมด ถึงใบไม้จะสลายปุ๋ยไปแต่หญ้ามันยังอยู่นะครับ มันก็ จะคุมให้ความชุ่มชื้นในดินอยู่แล้วก็ ขี้วัวมันก็สลายมันไปเรื่อยๆนะครับ ที่นู้นไม่ค่อยมีแล้ว สิ่งนี้เหลืออยู่หน่อย อันนี้ก็ใส่ไล่ๆกับต้นเมื่อที่ผ่านมาสักครู่นี้ครับอันใส่ก่อน นะครับก็เลยเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูต้นมันเป็นไงครับ นี่ครับ อันนี้6 เดือนหลังจากที่ปลูกไปนะครับ ปลูกหมายถึงว่าที่ปลูกหมายถึงต้น เสียบยอดที่ซื้อมานะครับปลูกไป6 เดือนนะครับ ใส่ปุ๋ยไป ใส่ขี้วัวไป2 รอบนะครับ รอบแรกก็แล้วนะ ประมาณ 3-4 เดือนนี้รอบที่หลัง รอบ2นี่ <coughs> ประมาณเกือบเดือนแล้วครับนี่ครับยอด กำลังแตกเลยครับเห็นไหมครับโอ้ แตกดีมาก ใบนี้ไม่เขียวเท่าใบนั้นก็ยัง ถือว่าสมบูรณ์ใบใหญ่ครับ นี่ครับ ยอดแทงมาตามกาบนี่ ตามใบนี่ อันนี้ก็แตกกิ่งมาอีกมียอดอีกครับนี่ เหมือนกันครับนี่ก็ออก นี่ครับ สรุปแล้วก็ แตกทุกยอดนะครับแล้วก็ใบ ผมไม่ค่อยเห็นใบแก่นะครับ คือไม่ค่อยเห็นมันร่วง มันก็จะแก่อย่างเงี้ย เห็นอยู่ในใบหนึ่ง นี่ครับ มันก็ ครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ครับนี่ก็อีกต้นนะครับต้นนี้ก็คือเป็นก้านยาวนะครับ ก้านยาวที่ผม เอาต้นไปทาบเองนะครับทาบมาจากไอ้ต้นเดนตายนั่นนะครับทาบมากิ่งหนึ่งนะครับขี้วัว ก็จะเป็นต้นที่ขี้เหร่ที่สุดนะครับ ว่าขี้เหร่ยังไงคือครับนี่ครับ เห็นไหมครับ คือเอาไปทาบมาแล้วก็ไปติดต้นอื่นแล้วมันไม่ติดมันก็เลย เหลือแผลไว้เป็นสัญลักษณ์นะครับขี้เหร่ ก็เหมือนเดิมครับขี้วัวที่ใส่ นะครับอยู่ห่างๆหน่อย นะประมาณสักคืบหนึ่งประมาณนี้ครับแต่ก็มีบางส่วนที่เข้าไปใกล้อย่างที่บอกครับเนี่ยตกเข้าไปใกล้ๆต้นนี้เพาะเมล็ดเอามาวางไว้โคนเลย รอที่จะ เพิ่มรากอีกอันหนึ่งนะครับ ก็มาดูเป็นไงครับต้นมัน นี่ครับ แตกยอดใหม่ ทุกยอดครับกิ่ง นี่คือกิ่งแตกหมดนะครับแม้แต่ต้นที่เอามาวางไว้ข้างๆเนี่ยมาใส่เม็ดไว้ข้างๆก็แตกครับเนี่ย อันนี้ก็แตก นี่ครับ ด้านนี้นะ ด้านนี้ก็มีครับ นี่ครับ ครับ ก็ผมก็คงไม่ต้อง ฟันธงนะครับว่า ขี้วัวกับทุเรียนนี่มันเป็นยังไงกันนะครับมันจะดีหรือไม่ดี ท่านที่ติดตามชมมาตั้งแต่เริ่มคลิปจนถึงตอนนี้ก็คง ตัดสินใจได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะ ใช้ได้ไหมมีประโยชน์เป็นโทษไหนก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าที่ผมใช้มานี่ก็ ขี้วัวทั้งนั้นนะครับแล้วก็มาไม่ใช่ขี้วัวหมักด้วยนะครับขี้วัว แห้งที่ซื้อมาจากร้านขายใหม่ๆเลยนะครับที่เขาขายเอาโกยใส่กระสอบขายมานั่นนะครับผมก็ ไม่มีดำเนินกรรมวิธีอะไรทั้งนั้นมาถึงก็ เอามาโรยใส่เลยครับรอบต้นทุเรียนของผมเนี่ย ทุกต้นนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วผมดูแล้วต้นหนึ่งก็ประมาณสัก2 กิโลได้ประมาณนี้ เว้นแต่ยกเว้นในต้นใหญ่นั้นไอ้ต้นแรกเด่นตายนั้นก็ใส่เยอะหน่อยเพราะต้นตอใหญ่แล้วครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้2 กิโล ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ